สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้ ยี่สิบสาม ครับ ศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เผลอแป๊บเดียวเดือนพฤษภา จะหมดไปแล้วนะครับ พร้อมกับการที่จะปิดฤดูกาล การแข่งขันในซีซั่นนี้ครับ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก็จะเป็นแมตช์สุดท้ายปิดฤดูกาลแล้วนะครับ <laughs> เร็วมากๆ <laughs> นะอ่ะก็เดี๋ยววันนี้มาไล่เรียงกันครับเมื่อวานในพี่มิเกล อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์ กับสื่อ หลายเรื่องนะแล้วก็จับจ้องประเด็นหลายๆประเด็นที่นำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับอ่ะก่อนที่วันอาทิตย์จะไปเยือนเซนต์แมรี่นะครับ <laughs> ส่งเซาท์แฮมป์ตันลงไป <laughs> แชมเปี้ยนชิพนะครับอ่ะก็ขอบคุณสำหรับทั้งหมึกแก้วคลาสสิกปาเต้ครับหมูกระจกไร้พ่ายนะน้ำยำ Ohepe แล้วก็ทีมงาน เอ เอ ยู ที ยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็รวมถึงถ้าเกิดมีสินค้าท่านใด สนใจก็สะกิดมาได้นะแล้วก็ทางไลน์ส่วนในระหว่างที่มีไลฟ์มีคลิปอยู่เนี่ยก็จะมีช่องสินค้ามี อ่าสปอนเซอร์ก็กดเข้าไปดูได้รับรองว่าสินค้าจะราคาถูกนะตามผมได้ทั้งใน บ้านฟ้าเฟสนะครับแล้วก็ในทางตอตอนะทางตอตอถ้ากดมีคลิปอะไรไปต้องสนใจมีสินค้าเหมือนกันนะก็เป็นช่องทางทำมาหารับประทานแหละ <laughs> พูดตรงๆนะก็ฝากสนับสนุนกันด้วยละกันขอบคุณมากๆนะครับ เมื่อวานนี้อ่าสัมภาษณ์เร็วไอ้เราก็นึกว่าจะเป็นศุกร์ลืมไปว่าเราต้องไปเยือนเราจะต้องไปเยือนเราก็กล่าวว่าจะเป็นวันศุกร์ใช่ไหมกลายเป็นเมื่อวานนี้นะครับก็ได้ ถอดบทแกะบทสัมภาษณ์ของพี่ต้ามาหลายๆประเด็นเหมือนกันอย่างแรกเลยพี่ต้าแสดงความยินดีก่อนนะครับเห็นไหมถึงแม้จะเป็นเพื่อน จะเป็นคู่กัดตลอดกาลจะเป็นใบเหมือใบเบานะแม้ว่าฤดูกาลก่อนจะทำอะไรให้เราเจ็บช้ำน้ำใจนะครับสำหรับกุ๊กไก่แต่การที่เขาคว้าแชมป์ยุโรปได้คือยูโรปาลีกได้เป็น trophy ในรอบสิบเจ็ดปีนานเหมือนกันนะฮะ นานนานนานมากๆอ่ะสิบเจ็ดปีเนี่ยนะครับอายุเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งเลยแหละ <laughs> สิบเจ็ดปีนะครับก็พี่ตาก็ให้สัมภาษณ์แสดงความยินดีครับเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีครับพวกเขาคือแชมเปี้ยน นะแล้วก็เมื่อคุณได้สิ่งนั้นมาคุณจะต้อง คุณแสดงว่าคุณต้องทำหลายๆอย่างที่ถูกต้อง นะครับพวกพวกเขามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ยากลำบากต้องยอมรับนะว่าสเปอร์มีตัวเจ็บเยอะนะครับคุณจะต้องแสดงความยินดีกับพวกเขาครับพวกเขาทำในสิ่งที่พวกเขาทำได้ที่สุดแล้วในสถานการณ์ที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในมือนะใช้ทรัพยากรที่เหลือแล้วก็ฝ่าฟันมันไปให้ได้ก็ยินดีกับตัวของแองด้วยนะครับก็พี่ตาก็แสดงความยินดีไปนะก็ผู้ข่าวถามเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ต้องยินดีผมว่าก็เป็นการแสดงความยินดีแบบจริงใจอ่ะนะครับเพราะว่า อ่าผมเคยพูดหลายครั้งละในเรื่องของแองเนี่ยของลุงแองเนี่ย ว่าถ้าโดยบุคลิกส่วนตัวผมชอบ นะใครไปดูคลิปแรกๆได้เลยตั้งแต่แองเข้ามาคุมทีมเนี่ยเพราะว่าแองเป็นคนที่ก้มหน้าก้มตาทำงานนะเขาจะไม่ ผมแทบจะไม่ได้ยินแองเขาสัมภาษณ์และแขวะใครอะนะไม่เหมือนไอ้พวกปากไอ้ปีจอยมูรินโญ่มูรินโญ่ไอ้พวกเนี้ยแม่งปากปากเป็นแบบนั้นอะนะแองก็ยังทำงานของเขาแล้วก็ให้สัมภาษณ์แบบผมก็จะทำงานของผมให้ดีที่สุดอะไรประมาณเนี้ยนะก็ถามว่าตัวผมเมื่อวานนี้ผมอย่างที่บอกไง ว่าถ้าให้เลือกเอาใจช่วยทีมใดทีมหนึ่งผมก็ต้องเอาใจช่วยกุ๊กไก่เพราะว่าไอ้ อีกทีมมันมันไม่ไหวมันมัน มัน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 เกรียนกับเราเหลือเกิน <laughs> มันเกรียนกับเราเหลือเกินลองถ้าเบื่อเมื่อคืนก่อนเนี่ยแม่งชนะนะรับรอง เมื่อวานนี้ระเบิด ระเบิดไปดูได้เลยหลายช่องโอ้โหสัมภาษณ์ก่อนนะเตรียมรถไว้แล้วแน่นอนโอ้ไก่ไม่อยู่ในสายตาไม่เคยแพ้ในยุโรป <laughs> โอ้ไปดูแต่ละคนแม่งแบบ แรงๆทั้งนั้นน่ะนะโอ้ยเคยดูแล้วแล้วเป็นไงสุดท้ายแม่งกระบะคว่ำ <laughs> ไอ้รถคว่ำ <laughs> ความกลิ้งความล้มหงายกูรูกูเลิงหัวฟัดหัวเวียงด่าไอ้ไอ้เต็มเหนียวเลยอ่ะไปดูได้นะครับไอ้ไอ้คำว่าของผมข้ามเมื่อวานบัตรซบก็มีคนว่ามาบอกไม่สุภาพเลยสงสัยว่าสงสัยแบบอ่าไม่มีการศึกษาถึงพูดนี้มันไปดูช่องอื่นไหมมันหนักกว่ากูอีก <laughs> นะครับอ่ะก็เป็นเทศกาลของสัตว์ปีกจริงๆนะครับกลายเป็นว่าเทรนด์ของปีนี้เป็นสัตว์ปีกนะ อ่าพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลนะเป็นเป็นเป็นหงส์มีปีกมีปีกนิวคาสเซิลสาริกามีปีกนะ <laughs> นะครับรวมถึง อ่าคริสตัลพาเลซนะดิอีเกิลที่ผมบอกไปเมื่อก่อนก็เป็นสัตว์มีปีกครับและเทรนในล่าสุดนี้เอ๊ะกุ๊กไก่ก็มีปีกเนาะเออก็ มาตามเทรนแล้วกันอ่าก็ยินดีกับบรรดาสัตว์ปีกทั้งหลายด้วยนะครับปีนี้ตีปีกกันพึบพับพึบพับนะอ่ะก็ตามนั้นครับ มาบทสัมภาษณ์พี่ต้านะสิ่งที่ผู้สื่อข่าวพยายามที่จะเล่นง่ายก็คือในเรื่องของ โรดริโก้ที่ผมเคยพูดไปเมื่อวานนี้ นะข่าวจากโรดริโก้เนี่ยค่อนข้างที่มาแรงและมาจริงนะครับฝั่งทางเรอัลมาดริดก็ยืนยันมาว่ามีการพูดคุยกันจริงๆแต่ว่าพี่ตาบอกว่าผมยังไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะยังไม่ขอเอ่ยชื่อ คือผู้สื่อข่าวก็ยิงมาแต่เขาบอกไม่เอ่ยชื่อนะเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้มันมันกำลังดำเนินไปนะครับแล้วก็ทางเรอัลมาดริดก็ยืนยันนะว่า ตัวโรดริโก้ต้องการที่จะขอย้ายทีมแต่แต่ขอคุยกับชาบี้อลองโซก่อนซึ่งผมก็บอกเมื่อวันก่อนนะ ทั้งเอเย่นทั้งนักเตะ ต้องคุยกับโค้ชใหม่ก่อน สโมสรเขาปล่อยอยู่แล้วสโมสรก็อยู่ตรงกลางเขาแล้วแต่แล้วเพราะว่าโค้ชใหม่มาจะเอาไม่เอาจะใช้งานไม่ใช้งานอันนี้ก็ต้องให้เขาคุยกันก่อนแต่เรอัลมาดริดตั้งค่าตัวอยู่ที่ประมาณแปดสิบล้านปอนด์อ่าแปดสิบล้านยูโรขออภัยนะครับแล้วก็นอกจาก Arsenal แล้วก็ยังมีทีมอื่นให้ความสนใจในตัวของโรดริโก้ด้วยนะครับอ่าเพิ่มเติมด้วยว่า ตัวโรดริโก้อะทางเอเจนต์ของโรดริโก้ก็ได้คุยกับทางเอคุยกับทาง Arsenal แล้วด้วยนะ อย่างนี้นะครับพี่น้องมันเป็นข่าวซึ่งตัวของอ่าตัวของคาเบน่า เอส อี อาร์ ซึ่งเป็นสื่อของฝั่งฝั่งสเปนเขาก็ออกมาแบบนี้เพราะนั้นเราก็มีทำหน้าที่ข่าว นะครับข่าวมันก็เป็นข่าว ตราบใดที่ยังไม่ได้ชูเสื้อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเชสโก้ไม่ไล่ไม่ว่าจะเป็นของชูบิเบนดี้ก็ต้อง รอนะไม่บอกเอาเห็นบอกอย่างงู้นอย่างนี้ละมันเป็นข่าวนะครับมันเป็นข่าวอันนี้ก็ต้องเราไปแบบตรงๆอย่างนี้ก่อนนะแล้วก็ ดีลเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับว่าอย่างที่บอกครับต้องขึ้นอยู่กับว่าอ่า หนึ่งเลยถ้าตัวของโรดริโก้คุยกับชาบี้อลองโซแล้วชาบี้บอก คุณไม่อยู่ในแผนการนำทีมนั่นโรดริโก้ย้ายแน่ๆนะและ Arsenal จะจริงจังอีกครั้งหนึ่งแน่ๆตอนนี้จริงจังแล้วแต่ว่าต้องรอเขาคุยกันก่อนนะครับอ่า ต้องได้ราคาที่เหมาะสม ตอนนี้โรดริโก้มีสัญญาถึงอยู่กับเรอัลมาดริดจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ถือว่าอีกหลายปีเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้สามารถที่จะดึงราคาได้นะครับแล้วก็ถ้าเบื่อแสดงว่าถ้าเบื่อชาบี้อลองโซเขาบอกไม่เอา แล้วก็แสดงว่าเขาต้องมีตัวแทนต้องหาตัวแทนมาแล้วมีการพูดคุยกับนักเตะคนอื่นแล้วซึ่งมีทรายบอกว่าจะเป็นนิโกวิลเลียมหรือเปล่าอ่าอันนี้เดี๋ยวตามดูนะครับตอนนี้ก็ต้องดูว่าหนึ่งเลย เขาไปคุยกันและได้ยังไงเมื่อคุยกันแล้วจบแล้วค่อยมาถึงทางฝั่งเราละกันละครับว่าจะเป็นยังไงนะมันก็อาจจะยากนะครับมันก็อาจจะยากสำคัญเลยถ้าเผื่อน้องมัน คำว่าอยู่กับทีมใหญ่คำว่าอยู่กับทีมใหญ่มันก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหนะมันแต่ถ้าเผื่ออยู่ในทีมใหญ่แล้วมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่สำคัญ ก็อาจจะมีโอกาสแต่ถ้าเผื่อโค้ชเขา speech มาทำเดียวว่าคุณอยู่ในแผนการนำทีมทุกอย่างจบอ่าเพราะนั้นเราก็ต้องหาอันอื่นต่อไปนะครับอ่านะไม่มีอะไรไม่มีอะไรซับซ้อนส่วนของเราเองก็ต้องหากันต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นเกียวเคเลสไม่ว่าจะเป็น ตัวของเชสโก้ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีของพี่เดวิดออนสตีนด้วยนะครับเขาสัมภาษณ์อยู่ว่า เขาวิเคราะห์ว่าจะเป็นยังไงนะพี่ตั้มบอกว่าหนึ่งเลยนะครับ ที่พูดเมื่อวานเนี่ยต้องการที่จะต่อสัญญากับพี่บึกโทมัสปาเต้นี่ผมรายงานไปเมื่อวันก่อนนะ เขายืนยันมาแล้วนะครับเขาขอ อยากจะต่อสัญญากับพี่หมึกโทมัสปาเต้แล้วก็มีข่าวว่าน่าจะให้ยื่นให้สองปีด้วยนะน่าจะยื่นให้สองปีด้วยก็ถือว่า ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ อีกคนหนึ่งที่พี่ต้าบอกมีแพรมๆมาว่าจะต่อสัญญาคือในรายของเลโดทอสซา นะครับเลโดทอสซาเนี่ย ถือว่าปีนี้เป็นคนหนึ่งเลยที่ไม่ค่อยมีอาการบาดเจ็บ ไม่มีอาการบาดเจ็บนะครับเพราะฉะนั้น การใช้งานของเลโดทอสซาในปีนี้ค่อนข้างที่จะ ใช้งานแบบคุ้มนะแล้วก็ตัวนักเตะเองไม่มีอาการงอแงไม่มีอะไรเลยจะให้เล่นทางขวาก็ได้ให้เล่น false nine ก็ได้ให้เล่นทางซ้ายก็ได้นะครับสัญญาของเลโดทอสซาครับจะหมดในปีหน้าปี สองพันยี่สิบหก ตอนนี้รับค่าเหนื่อยอยู่ เก้าหมื่น ปอนด์นะสายรายงานมาเลยบอกว่า Arsenal กำลัง Arsenal โดยการนำของพี่อันเดรเบต้ากำลังจะพิจารณาสัญญาใหม่ให้นักเตะนะครับนะ คล้ายๆกับว่า ไม่ได้คุยเรื่องสัญญาใหม่แล้วแต่คุยเรื่องรายละเอียดในเรื่องของค่าเหนื่อยที่จะให้ นั่นหมายความว่าการต่อสัญญามีแน่นอนอ่ะฟังดีๆนะไม่ได้คุยเรื่องของว่าจะต่อยังไงละ ค่าเหนื่อยที่จะให้มากกว่านั่นแสดงว่าโอกาสต่อสัญญาเยอะอยู่ที่ว่า ค่าเหนื่อยจะขยับขึ้นไปไหนเพราะตอนนี้อยู่ที่ เก้าหมื่น ตอนนี้อายุ สามสิบ นะครับแล้วก็ การที่ Arsenal หรือพี่อันเดรเบต้าต่อสัญญาเตรียมที่จะต่อสัญญาให้กับเรโดทอสซาก็แสดงว่าเขาเห็นนะเขาเห็นถึงความสำคัญของตัวเรโดทอสซานะครับบทบาทของเขาในฤดูกาลนี้เนี่ย เป็นบทบาทที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับปีกของเราปีกของเราคนนี้ เรโดทอสซาเล่นทั้งแชมเปี้ยนลีกเล่นทั้งในพรีเมียร์ลีกปีนี้ผมจดสถิติมามาเล่นมาทั้งหมดตอนนี้สามสิบเจ็ดแมตช์ เล่นมาทั้งหมดสามสิบเจ็ดแมตช์นะครับสตาร์ทเป็นตัวจริงยี่สิบแปดแมตช์ เออนะสตาร์ทเป็นตัวจริงยี่สิบแปดแมตช์แล้วก็ลงเล่นไป สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นาทีนะครับอ่า สิ่งที่ มีประโยชน์ก็คือการที่พวกการที่ทอสซาเนี่ยเป็นนักเตะที่ไล่ เป็นนักเตะที่เล่นเกมรับได้ด้วยเล่นเกมบุกได้ด้วยแล้วเวลาทำหน้าที่เกมรับเนี่ยถือว่าทำหน้าที่ให้ดีช่วยมา tackle ได้นะครับช่วยมาสกัดได้ช่วยมาบล็อกได้หลายครั้งเลยช่วยมาแย่งบอลนะครับสถิติพวกนี้ดีมากสถิติการผ่านบอลเนี่ยทั้งหมดเนี่ยแปดร้อยสี่สิบเอ็ดครั้ง ผ่านบอลนะแปดร้อยสี่สิบเอ็ดครั้ง ผ่านบอลสำเร็จหกร้อยเจ็ดสิบห้าครั้งครับแล้วก็ต่อเกมเนี่ยจะได้โอกาสผ่านบอลสำเร็จเก้าอ่าสามสิบครั้งก็ถือว่าดีผ่านบอลยาว ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ผ่านบอลสั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ทำประตูได้ด้วยนะทำประตูได้ด้วย เขาบอกอย่างนี้ การจ่ายบอลของเลโดทรอสซาเนี่ยส่วนใหญ่ล่ะ จะครอบคลุมไปใน บริเวณกลางสนามโดยเฉพาะทางขวามือเขาบอกว่าจ่ายบอลไปทางขวาเนี่ยโดยเฉพาะเชื่อมเกมกับบูโยซาก้าให้ประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับจ่ายบอลไปข้างหน้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็จ่ายบอลไปทางซ้าย สิบสามเปอร์เซ็นต์ จ่ายบอลขึ้นหลัง สิบสอง เอ่อ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลดีมากๆนะครับปีนี้ยิงไปทั้งหมดแปดลูกนะยิงไปทั้งหมดแปดลูกมีโอกาสที่ยิงทั้งหมดสี่สิบสี่ครั้งนะครับแล้วก็เข้าเป้ายี่สิบสองครั้งนับถึงแมตช์เมื่อวันก่อนนี้นะถึงกับนิวคาสเซิลเลยนะมีโอกาสยิงทั้งหมดสี่สิบสี่ครั้งเข้ากรอบยี่สิบสองครั้งและเป็นประตูแปดครั้งนะครับอ่าก็มาจากเท้าซ้ายสามเท้าขวาแปดเออเท้าขวาห้า <laughs> ไม่มีลูกโหม่งนะยิงด้วยเท้าซ้ายสามแล้วก็เท้าขวาห้าลูกนะครับอ่าก็เป็นสถิติของ เลอันโดทรอสซานะก็ดูแล้วน่าจะ เราควรจะเก็บไว้แหละถามพี่น้องว่าไงแต่ถามตัวผมผมว่าแหมก็ควรจะเก็บไว้สำหรับตัวเลโอนะแล้วก็ เขาสามารถที่จะลงมา อาจจะไม่ได้แบบหวือหวาเหมือนกับไบรตันอาจจะต้องยอมรับนะต้องยอมรับนะแต่ว่าการที่เขาลงมามันก็จะมี Impact กับเกมอยู่ตลอดเวลาในขณะที่ทางซ้ายเราเนี่ย มันยังไม่ค่อยเสถียรน่ะเอาพูดตรงนะทางซ้ายเราไม่เสถียรนะไม่ว่าจะเป็นทั้ง มาร์ตี้หรือว่าตัวทอสไซเองแต่ถ้าเผื่อสมมติว่าเวลาเขาถูกถูกส่งลงสนามเนี่ย มันจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยความมุ่งมั่นการเล่นเกมรับการเล่นเกมบุกมันดูแบบ aggressive มากสำหรับเลโดทอสซาฉะนั้นว่าถ้าต่อสัญญาผมก็เห็นด้วย <laughs> ยกมือสนับสนุนเลยนะครับสำหรับเลโดทอสซา ส่วนพี่บึกโทมัสเตปฏิเสธสัญญาสำหรับ ปฏิเสธข้อเสนอกับซาอุไปแล้วนะฮะมีทีมซาอุยื่นมาแล้วก็มีแอตมาดริดยื่นมาครับจะขอดึงกลับไปนะครับแต่พี่หมึกโทมัสปาเตปฏิเสธทั้งสอง สัญญานั้นไปแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เตรียมที่จะต่อสัญญาไปกับอาร์เซนอลนะ แล้วก็เป็นข่าวดีของเราครับในขณะที่เรากำลังลุ้นนะกำลังกำลังลุ้นใหม่กับนักเตะขาเข้าเนี่ยก็ต้องลุ้นนักเตะขาออกอ่านักเตะที่อยู่ในทีมด้วย ว่าเราจะรักษาได้แค่ไหนอีกคนหนึ่งครับที่พี่เดวิดออนสตีนอ่าได้วิเคราะห์ <coughs> ได้วิเคราะห์ก็คือในรายของ ศูนย์หน้า นะเขาบอกเลยตอนนี้ Arsenal กำลังพิจารณาว่าจะ เลือกใคร <coughs> ว่าจะเลือกใคร ศูนย์หน้าเขาบอกว่า Arsenal ต้องมีหน้าเป้าแน่นอนแล้วก็จะมีแบบบิ๊กบิ๊กมาด้วยแต่ตอนนี้พี่เดวิดออนสตีนนะเขาใช้คำว่าเทพเทพเดวิดนะกำลังพิจารณาว่า ระหว่างเบนจามินเชสโกของอาร์เบไลป์ซิกครับกับตัวของวิกตอร์โยเกเรสของสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ย จะเอาคนไหน จะเอาคนไหน นะหลายคนบอกเอาสองคนเป็นไปไม่ได้เอาสองคนมาเป็นไปไม่ได้อย่าลืมเรายังมีคาร์เบนเชซุสยังมีคลายฮาวเวิร์ดอยู่เพราะนั้นอีกคนหนึ่งที่จะมาต้องมาแน่ๆหนึ่งนะครับตอนนี้อยู่ในระดับการพิจารณานะครับว่ามีปัจจัยหลายๆอย่าง ปัจจัยหลายๆอย่างที่มาเกี่ยวข้องสำหรับทีมที่จะทำการซื้อขายเขาดูหมดเลยดูสถิติย้อนหลังเล่นกี่ปียิงกี่ประตูมีส่วนร่วมกับเกมเท่าไหร่ นะและสำคัญราคาที่จะ ดีลกันอยู่ตรงไหนนะครับทัศนคติของแต่ละคนเป็นไง มันเป็นปัจจัยหลายๆอย่างที่ผมเคยบอกแล้วล่ะทุกเรื่องเลยนะเก่ง เก่ง ทัศนคติดีไหมทัศนคติต่อตัวเองทัศนคติต่อทีมต่อเพื่อนร่วมทีมต่อการชีวิตการไลฟ์สไตล์ของตัวเองเขาต้องดูหมดและเหมือนกับเป็นการเวิร์กช็อปเป็นการสัมภาษณ์กันแหละนะเพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นๆนะไม่ต้องบอกว่ามีแต่ข่าวมีแต่ข่าวมันก็มีข่าวพอไม่มีข่าวก็จะบอกว่าเงียบเชียร์ไม่เห็นอะไรเลยทีมอื่นเขาฮะพอมีข่าวก็มีแต่ข่าวไม่ชูเสื้อเลย มันไม่ได้เป็นเกมนะมันไม่ได้เป็น winning มันไม่ได้เป็น manager ที่เวลาคุณกดเข้าไป bid แล้วมันก็จะตอบกลับมามันมันมีปัจจัยหลายอย่าง มันเป็นเรื่องสำคัญและสำคัญเลยเดี๋ยวเรื่องของโยเคเรสเนี่ยเขายังเหลืออีกแมตช์หนึ่ง ยังเหลืออีกหนึ่งแมตช์ก็คือในแมตช์ที่เขาจะชิงถ้วย เอฟ เอ คัพของ โปรตุเกสอะที่เขาเจอกับเบนฟิก้าจะเป็น double แชมป์หรือเปล่าเนี่ยจะเป็นอีกอันนึงเพราะนั้นนักเตะกำลัง มุ่งสมาธิไปตรงนั้นอยู่ นะครับไม่ต้องไปเอาภาพมาโอ้โหรับถ้วยวันนั้นร้องไห้เป็นการลาเปล่ามันเป็นการดีใจเว้ยนะไม่ต้องไปตีสื่อขนาดนั้น ข่าวก็คือข่าวพี่ทั้งคนอื่นเขาบอกว่าตกลงกันแล้วอันนั้นก็เป็นข่าว เราก็ต้องยอมรับแล้วก็อดทนรอนะให้เขาจบฤดูกาลก่อนให้เขาแหมคนจะลงชิงอ่ะลงจะลงแข่งแมตช์สุดท้ายอ่ะ จะมาให้สัมภาษณ์อ่ะเฮ้ยคุยเรียบร้อยแล้ว <laughs> คือมันไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเป็นตามขั้นตอนส่วนข่าวที่หลุดไป ก็อย่างที่บอกเมื่อวานเนี้ย Arsenal มี list อยู่ในรายชื่ออยู่สิบห้ารายชื่อ ที่มันหลุดหลุดไปบ้างมันเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้อ่าก็ต้องยอมรับกันไปแต่ว่าก็ต้องรอเมื่อจุดสิ้นสุดแล้วว่ามันจะจบอยู่ตรงไหนก็ให้มันสุกงอมให้มันทุกสิ่งทุกอย่างมันชัดเจนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไม่ต้องไปบอกนะโอ้โหช้าเป็นเป็ดอย่างนี้ก็เหมือนเดิมพวกคุณน่ะรีบเกินไปไง <laughs> คือมันจะต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะอ่ะคุยให้แบบสบายๆรู้อย่างนี้จริงๆนะครับอ่า อ่าพูดถึงแมตช์ที่จะไป เซาท์แฮมป์ตันก็บอกว่าเป็นอีกแมตช์หนึ่งที่ให้ความสำคัญ นะพี่ต้าไม่ได้ปล่อยเลี่ยงเลี้ยงนะครับไม่ได้ปล่อยเลี่ยงเลี้ยงให้ความสำคัญแล้วก็นักเตะของเราพร้อมเต็มที่ส่วนที่ไม่พร้อมแน่นอนก็คือในรายของ วิลเลียมซาลิบานะครับวิลเลียมซาลิบาและในรายของมนุษย์ไม้ยูเลียนทิมเบอร์ครับยูเลียนทิมเบอร์เพิ่งผ่าตัดไปเมื่อวันก่อนนี่เอง ผมไม่แน่ใจว่าเช้าวันพุธหรือเช้าวัน อังคารน่ะผ่าตัดข้อเท้านะครับเป็นการผ่าตัดไปเรียบร้อยแล้วก็ให้พักนะก็ผมก็ว่าดีเพราะว่าตัวของยูเลียนทิมเบอร์เนี่ยอย่าลืมนะครับ เขากำศึกมาหนักหลังจากเพิ่งฤดูกาลก่อนนี่เขามาเล่นแมตช์เดียวแล้วเขาหายไปเลยนะฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยพี่แกแบบ เหมือนกับจังหวะด้วยนะเพราะในรายของพี่เสือเบนไวท์ก็เจ็บ นะเจ็บก็ทำให้ยูเลียนทิมเบอร์ยืนระยะมาเลยแล้วก็เราเห็นทุกนัดที่ยูเลียนทิมเบอร์ ลงสู้ให้กับทีมโอ้โหสุดๆเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเอานำมาสถิติของยูเลียนทิมเบอร์ ว่าดีดขนาดไหนโอ้โห แบ็คของทีมชาติฮอลแลนด์คนนี้โคตรสุดจริงๆนะครับสำหรับยูเลียนทิมเบอร์เราได้มาเนี่ยถือว่า เต็มที่แล้วนักเตะเล่นแบบสุดสุดตีนทุกเกมอ่ะพี่น้องเห็นปะ นะครับพี่ต้าบอกว่าเลยบอกว่าผู้สื่อข่าวถามว่าจะกลับมาก่อน pre-season ไหมพี่ต้าบอกว่า มันผมยังไม่รู้เลยมันขึ้นอยู่กับการฟื้นตัวของในรายของทิมเบอร์นะครับมันจะเป็นระดับสัปดาห์แน่นอนแล้วก็หวังว่าถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะหนีบเข้าไปด้วยในช่วง pre-season อ่าเพราะ pre-season นี่มีการเดินทางแน่นอนนะครับเดินทางมาฮ่องกงมีเดินทางมาสิงคโปร์แต่ไม่ว่าไม่แวะไทยนะใครอยากไปดูก็ไปดูแล้วกันใกล้ๆก็มาสิงคโปร์แล้วก็ฮ่องกงนะสิงคโปร์ก่อนแล้วก็บินย้อนกลับไปฮ่องกงก่อนที่จะน่าจะมีทริปไปบลูอ่าดูไบด้วยนะจะจะบรูไนอีกแล้วนะเขาบอกว่าอาจจะไปแถวแถวดูไบอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะอ่ะผ่าตัดไปเมื่อช่วงเช้าของวันอังคารนะครับแล้วก็ เป็นการตัดสินใจของเขาเองร่วมกับทีมแพทย์เพราะเขารู้สึกมันไม่สบายอ่ะมันรู้สึกไม่สบายตัวเพราะนั้นก็แต่การผ่าตัดไปจบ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 อ่าก็ เป็นระดับสัปดาห์เพราะฉะนั้น เขาจะได้พักนะนะอ่าสัปดาห์นี้ได้พักแล้วปิดฤดูกาลแล้วก็ช่วงของมิถุนานะครับมิถุนาก็ได้เป็นอีกเต็มเต็มเป็นเต็มเต็มเดือนเลยอ่ะก็นักเตะจะได้พักแล้วนะจะเรียกอีกทีในช่วง pre-season ก็คงประมาณกรกฎานะครับกรกฎาคมนั่นแหละช่วงของ pre-season ช่วงของปิดมิถุนาเนี่ยเต็มเหนียวเลยนักเตะจะได้พักเดี๋ยวเราก็จะมีภาพนะรับรองนักเตะ up status แน่นอนนะว่าพี่ข้าวดิแค่ไลฟ์ไปที่ไหนลงเรือพาแฟนไปไหนเที่ยวภูเขาเที่ยวทะเลนะโอ้ก็จะมีหลายคนนะครับก็ติดตามกันตอนนั้นละกันว่าเขาจะไปพักกันไหนแต่ว่าแมตช์กับเซาท์แฮมป์ตันยังคงมีความจริงจังอยู่พี่ต้านบอกไม่มียังคงมีความจริงจังอยู่นะครับเราต้องเคารพเซาท์แฮมป์ตันอ่านะเราต้อง respect เซาท์แฮมป์ตันเราก็ต้องเล่นให้เต็มที่เป็นการที่จะ เป็นการให้เกียรตินะแม้ว่าเซาท์แฮมป์ตันเขาจะอ่าต้องหล่นไปอยู่ในแชมเปี้ยนชิพแล้วแต่ว่าการเล่นในเซนต์แมรี่เป็นการสั่งลาซึ่งผมคิดว่า เซาท์แฮมป์ตันต้องเล่นเต็มเหนียวแน่นอนครับแล้วก็ทีมเรา อย่างที่บอกครับมันมีความหมายในเรื่องของ อ่า เดวิด รายาซึ่งกำลังลุ้นถุงมือทองคำอ่ากับแมตเซลของอ่านอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่เพราะด้วยความที่ว่ามี สิบสาม นัด clean sheet เท่ากันเนี่ยแล้วก็เดี๋ยว อ่าฟอเรสต์จะต้องเปิดบ้านเจอเชลซีซึ่งผมภาวนาให้ฟอเรสต์ชนะเชลซีแต่ แบบเสียประตู <laughs> ชนะขอให้ฟอเรสต์ชนะเชลซีแบบเสียประตูนะแล้วขอให้ดาวิด รายาเราเก็บ clean sheet นะเพื่อที่จะเฉือนเฉือนเฉือนแมตช์นึงนะก็ประมาณนี้นะครับอ่ะก็เช้านี้ก็คงจะประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้คอยมาไล่เรียงกันถึงโอกาสที่ใครจะได้ลงนะคงเตะลงเตะบ้างนะครับก็จะมีหลายคนนะคงจะได้ลงสั่งลาแน่นอนนะครับทั้งในลายของจินเจนโก้ในลายอะไรในลายของคิรันเจนี่ชินโก้ยังไม่รู้นะ <laughs> พี่พี่เลสซันเดอร์ชินโก้นี่ยังไม่รู้แต่ลายของคีแรนเทนี่ในลายของรายฮิมในลายของพี่จอเนี่ยยังไงก็ต้อง bye bye จากทีมแน่นอนแล้วล่ะก็มาลุ้นกันอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงในการที่เจอกันแมตช์สุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวจะวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะถึง ไอ้สี่ห้าทีมนี่แหละไม่ว่าจะเป็นแมนซีนิวคาสเซิลนะครับเชลซีแอสตันวิลล่าหรือนอตติงแฮมฟอเรสต์ใครจะเข้าป้ายนะใครจะเข้าป้ายเป็นอีกสามทีมที่เหลือที่จะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อจากลิเวอร์พูลอาร์เซนอลท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วโอ้โหนะครับก็มาทำลุ้นกันอีกทีเดียวแต่สุดท้ายยังคงมันอยู่นะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับให้กับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ <laughs>